ทุกจานที่ออกไปมีมาตรฐาน เราไม่ได้ก๊อปปี้ใคร เป็นต้นตำรับของเรา signature เราเนาะคือไก่ย่างเลย เอามาหมักกับเครื่องเทศที่เราคัดสรรไว้ หนังไก่มีความกรอบเทียบได้กับหมูหันเลย เราก็ยังมีลาบเป็ด signature ของเราอีกตัวหนึ่งเป็นอกเป็ดล้วนๆ เมนูส้มตำบั้งไฟชินคันเซ็นเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสานบ้านเราจบได้เลย สั่งตามพี่ถ้าไม่ดี เดี๋ยวพี่ไปเรียกป้าแก้วมาตำให้ ผมชื่อเหมันศรีนวลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเด็ด เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของร้านไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว ร้านนี้จริงๆแล้วเปิดมาประมาณ 40 ปี ตั้งแต่รุ่นป้าแก้วรุ่นคุณแม่เนาะ อาหารที่ดีเนาะต้องเริ่มมาจากวัตถุดิบที่ดีก่อน นอกจากนั้นเนี่ยในสูตรอาหารของเราเนี่ยมีมาตรฐานทุกจานที่ออกไปจะรสชาติใกล้เคียงกันมาก คนตำเนี่ยแยกตั้งแต่ตำส้มตำปลาร้าก็ท่านหนึ่งตำส้มตำปูก็ท่านหนึ่งตำส้มตำไทยก็ท่าน เพราะฉะนั้นลูกค้าของแม่เนี่ยจะมีตั้งแต่เก่าแก่จนเป็นลูกเป็นหลานลูกเด็กเล็กแดง บางคนมาจากใต้จากต่างประเทศแม้กระทั่งลูกค้าต่างชาติ ลงเครื่องปุ๊บก็จะแวะมาทานร้านอาหารเราอยู่หนึ่งก็คือเราไม่ได้ก๊อปปี้ใครสองก็คือสูตรหมักเราไม่เหมือนใครสามกระบวนการผลิตเราก็ไม่เหมือนใครวิธีการเสิร์ฟเราก็ไม่เหมือนใครเป็นต้นตำรับของเรา เมนูคงไล่ไม่หมดนะเพราะว่าตอนนี้เยอะมาก เริ่มต้นที่ขายไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตก ซึ่งทุกร้านก็ขายไก่ย่างส้มตำลาบน้ำตกเหมือนกันหมด จนเรารู้สึกว่าเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดทำไก่ย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาลอง test ลองทำจนได้สูตรสามารถขายมาได้จนถึงปัจจุบัน signature เราเนาะคือไก่ย่างเลย เราเลือกวัตถุดิบส่วนสะโพกของไก่เท่านั้น เรื่องของน้ำหนักเรื่องของหนังที่จะต้องพอดีนะครับ ต้องมีหนังเยอะหนังตึงหนังหนา เอามาหมักกับเครื่องเทศที่เราคัดสรรไว้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของเราเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็จะเอามาย่างไก่ของเราเนี่ยมันมีรสชาติของเครื่องเทศ มีรสเค็มหน่อยๆ มีความหวานของน้ำมันใต้หนังไก่ มีความกรอบของหนังไก่เทียบได้กับหมูหันเลย นอกจากไก่ย่างเราก็ยังมีอาหารอีสานส้มตำลาบน้ำตก นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีลาบเป็ด signature ของเราอีกตัวหนึ่งซึ่งขายดีมากๆลาบเป็ดของเราเนี่ยเป็นอกเป็ดล้วนๆเอามาย่างทำให้ได้ความหอมของเนื้อเป็ดจะมีรสเนื้อเป็ดเยอะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีหนังไก่ทอด เมนูนี้เลยกลายเป็น signature ของร้านเราอีกเมนูหนึ่งเลย เมนูส้มตำบั้งไฟชินคันเซ็นเราคิดตอนที่โควิดมาแรงเผอิญว่าเรามีเส้นอูด้งเหลืออยู่ในสต็อก เราก็ลองเอามาทำเป็นส้มตำปลาร้าใส่เส้นอูด้งแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้ง เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสานบ้านเรา ออกมาเป็นเมนูส้มตำบั้งไฟชินคันเซ็นเป็นเส้นยาวๆ จบได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 60 เราเข้าร่วม LINE MAN มาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ สั่ง LINE MAN แล้วลูกค้าได้ทานอาหารเร็วมาก โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปผู้อาหารยังร้อนอยู่เลย ผมว่าลูกค้าได้ประโยชน์นะครับทำให้ยอด Delivery ของเราโตขึ้น ร้านดังขายดี สั่งกี่ทีก็ very very good สั่งตามพี่ ถ้าไม่ดี เดี๋ยวพี่ไปเรียกป้าแก้วมาตำให้